ดาวละออจะตำส้มตำนะจ๊ะ วันนี้ได้ปลาหมึก จะตำปลาหมึกเนาะ นี่ทีเด็ดอยู่นี่จ้า นี่ ปูนาดองจ้า ขอบคุณน้องนัทนะจ๊ะ ปูนาดองน้ำปลาจ้า จ้า ตำปลาหมึกเนาะ แล้วก็ปูดองน้องนัทจ้ะ แล้วก็ได้ผักมาจากพี่แนนจ้ะ ผักแพรว ใบบัวบก แล้วก็ขึ้นฉ่ายจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนียนะจ้า วันนี้ดาวละออได้อะไร นี่จ้า ส้มตำจ้า ตำปลาหมึกเนาะ นี่หมึกกระดอง พอเองอะไรล่ะ ลวกไปเหลือหน่อยนิดเดียว <laughs> ใช้มือด้วย นี่ทีเด็ด ปูดองจ้า ปูดองน้ำปลาของน้องนัทเนาะ นี่จ้ะ ยังไม่ค่อยเค็มนะ อร่อยมาก เคี้ยวแรง <laughs> คาปู แทงลิ้น <laughs> นี่จ้ะ มีปีกไก่ด้วย นี่ผักได้มาจากพี่แนนนะจ๊ะ พี่คนไทยเอามาให้นะจ๊ะ นี่มีผักขึ้นฉ่าย มีผักแพรว แล้วก็นี่จ้ะ ใบบัวบกจ้ะทุกคน นี่ ขมนิดๆ เนาะ อร่อยเด้อ ใบบัวบกปลูกที่นอร์เวย์ ขอบคุณพี่แนนจ้า ก็ขอบคุณนัตตี้ ปูดองอร่อยมาก แซ่บๆ จ้ะ ใส่พริก 2 เม็ด อร่อยมาก ใบบัวบก ผักแพรว ต้นใหญ่ๆ เลย กินกับลาบนะ แต่ไม่มีลาบปะเนี่ย ผักแพรวเขาจะกลิ่นเหมือนพลูเนาะ ขึ้นฉ่าย พี่เขาปลูกได้สวยมากเลย อบในหม้ออบลมร้อน วันนี้ดาวไปทำงานดูแลผู้ป่วยมาจ้ะ เพิ่งเลิกงานบ่าย 3 กว่าๆ แต่ตอนนี้ 4 โมงกว่าแล้วแหละ กว่าจะได้ตำ คาแต่ลีลา อร่อย เป็นปูนาแช่ฟรีซนะ แล้วน้องเขาเอามาดอง แซ่บหลาย อร่อยมาก กินกับใบบัวบกทุกคน อร่อยมาก ดาวไปกินต่อกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย